สวัสดีครับพวกผมลุงเฉียบเสียบคานครับต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ครับผลงานในกลุ่มนะครับทั้ง 5 กลุ่ม 2,000 ชีวิตของลุงเฉียบนะครับนะ happy กันไปตามๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการ 3 แตกนะครับรวมไปถึงตัวเน้นตัววีอย่างแลนและก็เอ็ดปันยอนมากันตามนัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าลุงเฉียบอัดคลิปนะครับล่วงหน้าก่อน 1 วันนะครับพี่ๆไม่ต้องสงสัยนะครับนะส่วนด้านของชุดนะครับนะสูงแรกที่ลุงเฉียบจัดไว้ให้เนี่ยนะครับ2วันนะครับนะรับประทานกันไปอิ่มแป้เลยเพราะฉะนั้นใครอยากจะมี moment แบบนี้เข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรกิจกรรมมีให้มากมายนะครับการทายผลสกอร์นะรวมไปถึงเสื้อเกรดพรีเมียมรอพี่ๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาได้เลยที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับส่วนวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนครับลุงเฉียบมีฝาก 7 คู่เหมือนเดิมนะครับมีเกมคู่ที่น่าสนใจหลายต่อหลายเกมไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับกันโชสไตอิตาลีนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็ทางด้านของลาลิกาสเปนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็แนวทางทั้ง 7 คู่จะไปทางไหนเดี๋ยวเฉียบจัดการให้เหมือนเดิมนะครับเอาละนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมพรีเมียร์ลีกนะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มครับม้าขาวอิปสวิชทีมที่ต้องบอกว่ามีโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 ของตารางนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านอิปสวิชครับ32 เกมชนะ 4 เสมอ 9 แพ้ 19 มีเพียงแค่ 21 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 18 อยู่ในโซนตกชั้นนะครับนะส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอล32 เกมครับชนะ 17 เสมอ 12 นะครับแพ้ 3 มี 63 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังลิเวอร์พูลถึง 13 แต้มแล้วก็เหลือเกมในมือนะครับทั้งหมดเลยนะเหลือเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นก่อนจะปิดฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยช่องว่างห่างขนาดนี้นะครับลิเวอร์พูลขอชนะอีกเพียงแค่ 1 เกมก็น่าจะได้คว้าแชมป์แล้วเพราะฉะนั้นครับอาร์เซนอลก็น่าจะรักษาอันดับที่ 2 ไว้นะครับนะเพราะว่าทางด้านของนิโคลเซนเนี่ยก็ไล่จี้มาแล้วเหมือนกันครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 3 ครั้งนะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยชนะไป 2 เกมครับอิปสวิชชนะไป 1 เกม แล้วก็เจอกันล่าสุดเลยครับนะก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะอิปสวิชไปได้ 1-0 นะครับในฤดูกาลนี้นะครับเลกแรกกับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าอยู่แล้วในเรื่องของ head to head ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านอิปสวิชนะครับเขาชนะ1ครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับนัดล่าสุดเขาฟอร์มยอดเยี่ยมครับบุกไปเสมอเชลซีได้ถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่2-2นะครับส่วนด้านของนะครับอาร์เซนอล5นัดหลังฟอร์มดีสุดๆพวกเขาชนะ3ครับแล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มสุดยอดบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดได้ถึงซานติอาโกเบอร์นาบิวในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง2-1เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่ารวมไปถึงความมั่นใจด้วยนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าบ้านอิปสวิชลูกทีมของนะครับคิรันแมคเคนนาพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับนำโดยผู้รักษาประตูอย่างพรามเมอร์ครับกองหลังก็มีโอเชครับรวมไปถึงโตยเซเบ้ส่วนตรงกลางนำทัพมาโดยเอนชิโซนะครับรวมไปถึงจอห์นสันนะก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของอิปสวิชก็น่าจะอยู่กันครบเดี๋ยวต้องเช็คความฟิตนะครับของเรียมดีแลบกองหน้าตัวเก่งว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างอาร์เซนอลลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าพวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างรายากองหลังมีวิเรียมซารีบานะครับเบนไวท์แล้วก็กีแรนนะครับเชียนี่ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนด้านของตรงกลางนำโดยโทมัสปาเตซินเชนโกโอเดการ์ดนะครับส่วนข้างบนเนี่ยอาจจะ rotation เล็กๆนะครับนะก็เดี๋ยวจะได้เห็นเลโดซอซาแหละครับรวมไปถึงบุกโยซาก้าเนี่ยก็น่าจะได้จับมาเล่นอีกมั้งเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีนะครับถึงแม้ว่ายิงจุดโทษไม่เข้าก็มาแก้ตัวได้ ส่วนอีกหนึ่งคนก็เป็นมิเกลเมริโนกองหน้าจำเป็นนะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงดูจากตรงนี้ครับอาร์เซนอลยังดูเหนือกว่าครับแถมเกมนี้พวกเขาก็ยังต้องการ3แต้มอยู่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสที่อาร์เซนอลจะบุกไปเอาชนะอิปสวิชได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาอาร์เซนอลครับเป็นต่ออิปสวิชครับอยู่ที่ 1-1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูมีให้ครับลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 เกมนี้ไปเชียร์ไอ้ปีศาจอาร์เซนอลครับพวกเขายังคงต้องการ3แต้มเพื่อหวังเล็กๆนะครับในการไล่จี้ลิเวอร์พูลแล้วก็รักษาตำแหน่งอันดับที่2ไว้ให้ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับอาร์เซนอล1ประตูมีแน่ๆครับไปเชียร์อาร์เซนอลบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับไปดูเกมระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนไอ้หมาป่าวูฟแฮมป์ตันนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา2ทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ32เกมชนะ10เสมอ8แพ้14มีเพียงแค่38แต้มรั้งอยู่อันดับที่14ส่วนวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์32เกมชนะ10เสมอ5แพ้17มี35แต้มรั้งอยู่อันดับที่16ก็ถือว่าน่าจะอยู่รอดปลอดภัยกันทั้งคู่แล้วนะครับนะ ในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหที่ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยย่ำแย่สุดๆ ในลีกนะครับแต่ว่าเกมฟุตบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกเนี่ยพวกเขาสามารถเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้เลยก็ถือว่าต่างกันสุดขั้วเลยนะครับแต่เกมนี้นะครับดูแล้วสูสีแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะไปทั้งหมด4เกมวูฟชนะได้1เกมนะครับฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของวูฟแฮมป์ตันครับเป็นด้านของเจ้าบ้านอย่างวูฟเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ถึง2-0เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head ถ้ามองในภาพรวมนะครับต้องบอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านแมนยูพวกเขาชนะ1เกมเสมอ2แพ้2นัดล่าสุดเปิดบ้านนะครับนะหืดจับนะครับเอาชนะลียงได้ในช่วงทดเวลาพิเศษนะครับก็ชนะไป 5-4 ผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับส่วนทางด้านของวูฟ5นัดหลังสุดเหลือจะเชื่อครับจากทีมที่หนีตกชั้นนะครับ5นัดหลังสุดพวกเขาฟอร์มดีสุดๆนะชนะ4แล้วก็เสมอ1นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไล่ถล่มท็อตแนมฮอสเปอร์ไปถึง4-2เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับต้องบอกว่าวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ดูดีกว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างแมนยูนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลูกทีมของรูเบนอโมริมมาในระบบเดิมอยู่แล้วครับ 3-4-2-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือ1จอมหนึบนะครับอย่างโอนาน่านะแล้วก็กองหลังก็อาจจะใช้เป็นพวกลีเดอร์เลิฟนะครับเลนี่โยโรนุแซมมัสราอุยตรงกลางมีอีริกเซนน่าจะได้ขยับลงมาแทนคาเซเมโร่นะครับแล้วก็ยังคงใช้อูกาเต้นะครับนะรวมไปถึงทางด้านของด้านบนเนี่ยอาจจะได้เห็นเมสันเมาส์แล้วก็ทางด้านของราชมุทฮอยลุนเพราะว่าโจชัวเซิร์กซีเนี่ยปิดเทอมยาวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวแมนยูอาจจะ rotation เล็กๆแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่าตัวหลักๆก็น่าจะยังอยู่กันครบนะครับส่วนทางด้านของลูกทีมนะครับวิกเตอร์เปเรราอย่างทางด้านของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์น่าจะมาในระบบเดียวกับทางด้านของอโมริมเลยครับ 3-4-2-1 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างโจเซซาครับกองหลังมีบูเอโนมีโกเมสนะครับตรงกลางนำมาโดยอังเดรครับอัสโนลีแล้วก็ทางด้านของเซเมโดส่วนข้างบนครับมีมาเตอุสคุนยาแล้วก็กองหน้าตัวเก่งนะตัวนี้อยากให้มาอยู่กับแมนยูมากเลยลุงเฉียบเป็นแฟนแมนยูนะอยากให้มาอยู่กับทางด้านของนะยูไนเต็ดมากเลยสำหรับสแตนลาเซนนะครับไม่ต้องปรับอะไรเยอะฤดูกาลนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากองหน้าคนนี้เหมาะที่จะเล่นพรีเมียร์ลีกครับใหญ่สูงมีความเร็วจบสกอร์ได้ดีนะครับนี่คือสไตล์การเล่นของสแตนลาเซนนะครับลุงเฉียบชอบโดยพิเศษด้วยนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเขามีดีนะครับแล้วมีโอกาสที่ย้ายไปทีมใหญ่นะครับดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ตัวเล่นหลักๆก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกแน่นอนส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นต่อวูฟอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบนะครับไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ก็มีโอกาสไปถึงนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปก็ดูให้ดีหน่อยนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้วัดใจเชียร์เจ้าบ้านครับหลังจากที่หืดจับผ่านนรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะผ่านเกมนี้ได้ไปเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่อที่ปอปาตากลมบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ คลอเวลคล็อกเทสครับไปดูเกมระหว่างเจ้าสัวฟูแล่มครับวันนี้พวกเขาจะทำลอนดอนดับบี้แมตช์กับเชลซีครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 2 ทุ่มในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านฟูแล่ม32 เกมชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 10 มี 48 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 9 ส่วนเชลซีครับ32 เกมชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ 8 มี 54 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 6 นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับเชลซีดูดีกว่าแถมพวกเขายังต้องการ 3 แต้มเพื่อเข้าไปสู่นะครับพื้นที่ของฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับเพราะพวกเขาเนี่ยมีแต้มตามหลังทางด้านของซิตี้อยู่เพียงแค่ 1 คะแนนแล้วก็ตามหลังท็อตแนมฟอเรสต์ทีมอันดับที่4เนี่ยอยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น 3 แต้มในวันนี้มีความสำคัญต่อเชลซีมากๆนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเชลซีชนะไป 3 เกมฟูแล่มชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเหลือจะเชื่อนะครับเป็นเชลซีเปิดบ้านแพ้ให้กับฟูแล่มไป 2-1 แต่ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของ Head to Head ต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านฟูแล่มเริ่มแย่แล้วเหมือนกันนะครับ5นัดหลังพวกเขาแพ้ไปถึง 3 เกมแล้วก็ชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็นัดล่าสุดบุกไปแพ้บอร์นมัธ 1-0 ด้วยส่วนเรื่องของผู้มาเยือนนะครับอย่างเชลซี 5 นัดหลังนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาแพ้กับลิเกียวอร์ซอซึ่งต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ย สบายอยู่แล้วครับนะผลออกมาจะเป็นแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเขาเข้ารอบอยู่แล้วนะครับนะส่วนในเรื่องของพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับบุกเปิดบ้านนะครับเสมอกับอิปสวิชไป 2-2 ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านนะครับฟูแล่มพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ลูกทีมของมาโกซินวาก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับนะสัญชาติเยอรมนีอย่างแบร์เลโนกองหลังมีทางด้านของนะครับแอนเดอร์สันแล้วก็แบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างแอนโทนีรูเบนสันนะครับตรงกลางมีซาซาลูคิดจับคู่กับแซนเดอร์เบิร์กครับด้านบนมีอันเดสเปเรล่าอเล็กอูโวบี้และก็เซเซยองครับส่วนหน้าเป้าเป็นมูนิตเหมือนเดิมนะครับก็ดูจากตัวตรงนี้นะครับต้องบอกว่าฟูแล่มนะครับตัวหลักอยู่ครบจะขาดเพียงแค่ทางด้านของราอุลคิมิเนสและก็แฮร์รี่วิลสันที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านของเชลซีลูกทีมของเอนโซมาเรสกามาในระบบเดียวกับทางด้านของฟูแล่มเลยครับ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างซานเชสกองหลังมีชโรบามีโควิลครับมีมาร์คูกูเรยาแล้วก็มาโรกุสโต 2 ตัวตรงกลางเหมือนเดิมครับนะเอนโซ ฟาร์นันเดสจับคู่กับมอยเซส กาเซโดครับด้านบนมีมาดูเอนเก้โคพาเมอร์แล้วก็เปโดเนโตส่วนหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็ดูจากตรงนี้เชลซีเองนะครับตัวผู้เล่นมีให้เลือกมากมายนะครับนะสำหรับตัวผู้เล่นสำรองนะครับที่สามารถลงมาทดแทนผู้เล่นตัวหลักได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสครับที่เชลซีจะบุกไปเอาชนะฟูแล่มได้เพราะว่าพวกเขาต้องการ3คะแนนมากๆเพื่อนะครับลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเชลซีดูได้เปรียบกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้เชลซีกับฟูแล่มอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าถึงแน่นอนครับ3ประตูมีให้แน่ๆส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้วัดใจเชียร์ผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับลุงเฉียบเชื่อว่าช่วงหลังมาฟอร์มพวกเขาดูดีขึ้นครับการเล่นก็ดูมีสไตล์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากไปเชียร์เชลซีครับเสมอไหนเสมอกันบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่เกมพรีเมียร์ลีกนะครับเราไปดูเกมดึกนะครับนะที่สุดในค่ำคืนนี้แล้วกันครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านเลสเตอร์เนี่ยน่าจะตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ32 เกมชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 22 ครับมีเพียงแค่ 18 แต้มเท่านั้นเองนะครับรั้งอยู่อันดับที่ 19 อยู่รองบ๊วยส่วนด้านของลิเวอร์พูล32 เกมชนะ 27 เสมอ 7 นะครับนะแล้วก็แพ้ไป 2 เกมมี 76 คะแนนนะครับรั้งอยู่อันดับที่ 1 เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พวกเขาคว้า 3 แต้มได้นะครับแล้วอาร์เซนอลพลาดพวกเขาจะฉลองแชมป์ได้ทันทีนะครับเพราะว่าแต้มห่างจะกลายเป็น 16 คะแนน แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็ไล่ไม่ทันแล้วเหลืออีกในมืออีก 5 เกมก็จริงนะครับแต่ว่าคะแนนเนี่ยมันจะมีแค่ 15 แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อาร์เซนอลพลาดแล้วพวกเขาชนะ พวกเขาจะเป็นแชมป์ทันทีนะครับแต่ถ้าวันนี้ชนะทั้งคู่ก็ลุ้นเกมหน้าครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาได้เป็นแชมป์แน่ๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของตารางคะแนนต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดลิเวอร์พูลชนะ 5 เกมรวดนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้เจอกันนัดล่าสุดครับเตะกันที่บ้านของลิเวอร์พูลเป็นหงแดงครับเปิดแอนฟิลด์ถล่มเลสเตอร์ไปถึง3-1เพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าชัดเจนครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับพวกเขาแพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 นัดล่าสุดฟอร์มดีครับบุกไปเสมอไบรตันได้ 2-2 ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูล5นัดหลังพวกเขาแพ้ 3 ชนะ 2 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 2-1 นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากนะครับแต่ก็ยังดีกว่าทางด้านของเลสเตอร์ใน 5 เกมที่ผ่านมา ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านนะครับเลสเตอร์ซิตี้ลูกทีมของนะครับรุดฟนิสเตอรอยพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเฮเมอร์สันกองหลังมีโครดี้ครับเจมส์จัสตินรวมไปถึงโทมัสตรงกลางมีเอ็นดีดีครับซูมาเล่แล้วก็ด้านบนมีมาวิดีดีนะครับรวมไปถึงกองหน้ากัปตันทีมอย่างเจมี่วาร์ดี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาเล่นเต็มที่แน่นอนครับต่อหน้าแฟนบอลถึงแม้ว่าจะตกชั้นไปแล้วแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่าเลสเตอร์ก็ยังมีพิษสงนะครับอยู่ดี ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลลูกทีมของนะครับอาร์เน่สล็อตพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างเอซอนแบ็กเกอร์ครับกองหลังที่เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลอย่างเวอร์จิลฟันไดครับนะรวมไปถึงด้านของแบ็กซ้ายนะครับอย่างเอดิลโรเบสันนะครับรวมไปถึงอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับก็น่าจะได้ลงกันครบแหละส่วนตรงกลางครับเหมือนเดิมอเล็กซิสแม็กเลเตอร์จับคู่กับกาเวนเบิร์กนะครับนี่คือกลางคู่หลักของทางด้านอาร์เนสล็อตเลยนะครับส่วนด้านบนมีโมซาร่าครับหลุยส์ดีแอสและก็โดมินิกสโบสไลน์นะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นดีโก้โจต้าโดยมีตัวสอดแทรกอย่างดาวินนูนเยสนะครับซึ่งกักโปยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลตัวเต็มที่เลยนะครับนะน่าจะจัดหนักจัดเต็มให้กับทางด้านของเลสเตอร์พวกเขาหวังลุ้นแชมป์แน่นอนครับหวังคว้าแชมป์ด้วยนะเอานะครับดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าอยู่แล้วครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลครับเป็นต่อเจ้าถิ่นครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง2ช่วงตัวกำแพงบนนะครับอยู่ที่3-3.5 กำแพงบนเกมนี้นะครับนะมีโอกาสไปถึงแน่นอนครับ3ประตูเกมนี้มีให้แน่ๆครับลุ้นประตูที่4เอาละกันส่วนการไปต่อนะครับที่2ช่วงตัวเกมนี้ครับลุงเฉียบขอเห็นต่างลุงเฉียบขอเชียร์เลสเตอร์ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาเล่นในบ้านมีดีพอถึงแม้ว่าจะตกชั้นไปแล้วก็จริงละครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพิษสงพวกเขาก็มีครับการที่จะแพ้ลิเวอร์พูลห่าง2ประตูในบ้านของตัวเองนะครับก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาเล่นในบ้านครับต่อหน้าแฟนบอลน่าจะสู้ถวายหัวที่ King Power Stadium ครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ไปเป็นพระรองกับเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านของตัวเองครับที่2ช่องตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไปดูเกมระหว่างนะครับนะโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับนะเสือเหลืองวันนี้พวกเขาจะเปิดซิกแนลอินเดอร์พักรับการมาเยือนสิงห์หนุ่มนะครับโบรุเซียมุนเช่นกลาดปักเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 4 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับนะเจ้าบ้านโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับ29 เกมชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 11 มี 42 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 8 ส่วนกลัดบัคครับ29 เกมชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ 11 มี 44 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 7 นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับนะเรายังมีโอกาสนะครับในการลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปกันอยู่ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้น 3 แต้มวันนี้มีส่วนสำคัญมีความสำคัญมากๆต่อทั้ง 2 ทีม ส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดครับเป็นดอร์ทมุนด์นะครับชนะไปทั้งหมด 3 เกมนะครับแล้วก็แพ้กลัดบัคไป 1 เกมเสมอไป 1 เกมนะครับฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของกลัดบัคครับเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยบุกไปเสมอมาได้ 1-1 แต่สิ่งที่น่าสังเกต 2 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ชนะได้ทั้ง 2 เกมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์นะครับดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์พวกเขาชนะนะครับนะ3เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นัดล่าสุดฟอร์มสุดยอดครับเปิดซิกแนลอิดูนาพาร์คถล่มบาร์เซโลนาไปถึง 3-1 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าพวกเขาก็ตกรอบนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างกลาดปักเนี่ย5นัดหลังสุดพวกเขาก็ฟอร์มดีครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับไฟบวกไป 2-1 นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดนะครับทั้ง 2 ทีมค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับฟุตบอลถ้วยก็หมดแล้วนะครับพวกเขาน่าจะเน้นหนักไปที่การคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปปีหน้านะครับนะลูกทีมของนิโก้โควัสวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-1-2 นะครับซึ่งเป็นระบบเกมพวกเขาก็นำมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างโคเบลครับกองหลังมีแอนทรอนครับมีโชเล่แล้วก็เบนเซไบดี้นะครับตรงกลางมีปาสกาลโกสนะครับรวมไปถึงไรเซนแล้วก็สเวนเซนครับด้านหน้าต่ำเนี่ยวันนี้ใช้เป็นจูเลียนบันนะครับหน้าเป้านะครับจับคู่กันระหว่างนะครับเซลูกูราซี่กับทางด้านของแม็กซิมิเลียนไบเออร์ซึ่งช่วงหลังไบเออร์นะครับได้ลงตัวจริงแล้วโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำตอบแทนความไว้ใจของนิโก้โควัสนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับดอร์ทมุนด์ตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนนะครับพร้อมรับมือกัดปักแน่นอนครับส่วนด้านของสิงห์หนุ่มกัดปักวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างคาโดโซนะครับกองหลังมีอินตาคุระกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นนะครับรวมไปถึงตรงกลางเนี่ยก็นำมาโดยนะครับทางด้านของไวเกลนะครับสโตเกอร์แล้วก็เปรอานะครับก็ถือว่าตัวไปเล่นหลักๆนะครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างกัดปักก็อยู่กันครบเหมือนกันครับแต่เกมนี้ครับการบุกมาเยือนถิ่นของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ซิกแนลเดลพาร์คนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นเรื่องยากแน่ๆที่จะเก็บแต้มออกไปฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ดูดีกว่ากับการได้เล่นในบ้านนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ดอร์ทมุนด์เป็นต่อกัดปักครับอยู่ที่ 1-1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5 ครับกำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบก็มองว่ามีโอกาสไปถึงแน่นอนนะครับเพราะว่าฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยมักจะทำประตูกันเยอะโดยเฉพาะทีมใหญ่เจอกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าใครจะไปนะครับก็ไปแบบเบาๆนะครับนะก็เผื่อเนื้อเผื่อตัวไว้ด้วยเผื่อเนื้อเผื่อใจไว้สักนิดหน่อยนะครับส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 เกมนี้ลุงเฉียบชอบดอร์ทมุนด์มากกว่าครับลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านประกอบกับนัดล่าสุดเนี่ยที่เอาชนะบาร์ซ่ามาได้น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับพวกเขาในการไล่ล่าพื้นที่ของฟุตบอลยุโรปปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เสือเหลืองครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-1.5 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชซิไอตาลีครับเราไปดูเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเอซีมิลานครับเปิดซานซิโร่รับการมาเยือนอตาลันตาเกมคู่นี้คิกออฟราตรี 1:45 นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านมิลานครับ32 เกมชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ 9 มี 51 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 9 ส่วนทางด้านของอตาลันตา32 เกมเช่นเดียวกันครับชนะ 18 เสมอ 7 แพ้ 7 มี 61 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 3 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าอตาลันตาดูดีกว่านะครับส่วนมิลานเนี่ยพวกเขาลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องคว้า 3 แต้มในทุกๆเกมที่ลงการแข่งขันนะครับส่วนทางด้านของเฮดทูเฮดครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นอตาลันตาชนะไป 3 เกมครับมิลานชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของอตาลันตาเป็นมิลานครับบุกไปแพ้มา 2-1 เพราะฉะนั้นในเรื่องของเฮดทูเฮด5นัดหลังสุดต้องบอกว่าอตาลันตาดูดีกว่าเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านมิลานชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปถล่มอูดิเนเซ่ได้ถึงถิ่นที่ 4-0 นะครับก็เรียกความมั่นใจมาได้พอสมควรส่วนด้านของอตาลันตา5นัดหลังฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักพวกเขานะครับแพ้ 3 แล้วก็ชนะ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านชนะโบโลญญาไป 2-0 นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าเอซีมิลานดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเอซีมิลานลูกทีมของซิเจโอคอนไซเซานะครับพวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างไม้ไม่ยองกองหลังอย่างแก๊บเบียร์โทโมรินะครับรวมไปถึงพาฟโลวิดก็น่าจะได้ลงกันครบสำหรับ3เซนเตอร์แบ็กตรงกลางมีโฟฟาน่ามีไรเดอร์นะครับมีคิมิเนสแล้วก็เตโอฮนาเดสนะครับส่วนหน้า 3 ตัววันนี้ใช้เป็นปูริสิตนะครับโยวิดแล้วก็ทางด้านของราฟาเอลเรอัลนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นนะครับมิลานนะตัวหลักอยู่ครบนะครับในเกมที่เจอกับอูดิก็เป็นชุดนี้แหละครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะเพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นในบ้านที่ซานซิโร่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้น่าจะมีอะไรดีๆตอบแทนแฟนบอลแน่นอนครับส่วน ลูกทีมของกัสเปรินีนะครับผู้มาเยือนอย่างอาตาลันตาวันนี้มาในระบบเดียวกันครับ 3-4-3 นะครับนำทัพมาโดยในกองหลังอย่างอิซักเอียนนะครับจีเซมติรวมไปถึงตรงกลางกัปตันทีมอย่างเมาเทนเดลูนนะครับแอเดสันซัมปาคอตตานะครับแล้วก็กรัวดาโดนะส่วนหน้า 3 ตัววันนี้ประกอบไปด้วยอโดรามาลุกแมนปานสลิดแล้วก็ทางด้านของลิเตกุยนะครับกองหน้าทีมชาติอิตาลีเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้อาตาลันตาเองนะครับตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่ครบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีสนุกแน่นอนออกได้ทั้ง 3 หน้านะครับแต่ลุงเฉียบก็เอียงๆไปที่เอซีมิลานสักนิดหน่อยนะเพราะว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับนะเกมในบ้านพวกเขามักดูดีเสมอส่วนทางด้านของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ไปได้2ประตูยืนพื้นมีให้ครับลุ้นประตูที่3ได้เลยนะครับนะส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้วัดใจเชียร์เจ้าบ้านครับปีศาจแดงดำเอซีมิลานเล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าทำผลงานได้แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยถล่มอูดิเนเซ่น่าจะเรียกความมั่นใจได้พอสมควรครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เอซีมิลานเจ้าถิ่นนะครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปกันที่ลาลิกาสเปนไปดูอีก1บิ๊กแมตช์นะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเปิดซานติอาโกเบอร์นาเบวรับการมาเยือนแอตเลติกบิลเบาเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านนะครับเรอัลมาดริดเนี่ย31เกมชนะ20เสมอ6แพ้5มี66แต้มรั้งอยู่อันดับที่2ตามหลังบาร์ซ่าอยู่ถึง4แต้มเหลือเกมนะครับการแข่งขันในฤดูกาลนี้อีกเพียงแค่7เกมเท่านั้นสำหรับทุกทีมนะครับส่วนร่างของแอตเลติกบิลเบา31เกมชนะ15เสมอ12นะครับแพ้4มี57แต้มรั้งอยู่อันดับที่4นะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าทางด้านของเรอัลมาดริดดูดีกว่าแล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่นะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดมาดริดชนะไป3เกมเสมอ1เกมแล้วก็แพ้กับบิลเบาไป1เกมนะครับฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกครับเตะกันที่บ้านของบิลเบาเป็นทางด้านของมาดริดบุกไปแพ้มา 2-1 เพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ถ้ามองในภาพรวมยังคงเป็นมาดริดที่ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านมาดริดฟอร์มแย่สุดๆพวกเขาแพ้3ชนะ1เสมอ1นัดล่าสุดตกรอบแพ้กับอาร์เซนอลคาเบอร์นาบิวเลยนะครับ 2-1 นะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับก็เสียหน้าพอสมควรส่วนร่างของผู้มาเยือนอย่างบิลเบาครับ5นัดหลังพวกเขาชนะ2ครับแล้วก็เสมอ3เกมโดยที่ยังไม่แพ้ใคร2นัดหลังสุดชนะรวดครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะเรนเจอร์ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายพร้อมกับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าบิลเบานะครับดูดีกว่ามาดริดนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าบ้านมาดริดลูกทีมของคาร์ล อันเชล็อตติซึ่งมีข่าวไม่เว้นแต่ละวันว่าจะโดนปลดนะครับก็มาในระบบนะครับนะ 4 3 นะครับ 1 2 นะครับนำทัพมาโดยผู้รักษาประตูมือ1นะครับทีมชาติเบลเยียมอย่างกูตัวกองหลังมีรูดิเกอร์มีอาเซนซิโอนะครับแบ็คขวาวันนี้อาจจะใช้เป็นทางด้านของเฟเดริโกบาวาเด้นะครับตรงกลางมีจอเมนี่ลูก้าโมลิตนะครับนะคาวาแมนกาและทางด้านของจูดเบลลิงแฮมครับส่วนหน้าคู่ใช้เป็นโรดิโกกับวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งเอ็มบัปเป้จะไม่ได้ลงนะครับเนื่องจากว่าโดนโทษแบนนะนัดล่าสุดเนี่ยไป ยันใส่เขานะครับนะโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะครับก็โดนแดงไล่ออกไปตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับก็ดูจากตัวตรงนี้นะครับมาดริดก็ยังดูน่ากลัวเสมอนะครับส่วนร่างของแอตเลติกคลับหรือว่าแอตเลติกบิลเบาลูกทีมของเออร์เนสโตบาวาเด้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูมือ1ทีมชาติสเปนอย่างอูไนซิมอนกองหลังมีดาวิดวิเวียนปาราเดสนะครับรวมไปถึงตรงกลางก็มีร่างของโกเมสนะครับเอนิกิวิลเลียมนิโกวิลเลียมแล้วก็กองหน้าจะเป็นนะครับกอกากูริเซต้ากองหน้าตัวเก่งเหมือนเดิมนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับบิลเบาก็ตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบนะครับแต่การมาเยือน ซานติอาโกเบอร์นาบิวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะสู้กันได้อย่างสนุกแล้วก็สูสีฟุตบอลคู่นี้ออกได้ทั้ง3หน้านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้มาดริดครับเป็นต่อหน้าของบินเบาอยู่ที่ 0.5-1 การพมบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5-3 การพมบนเกมนี้ไม่เห็นด้วยนะครับใครจะไปดูให้ดีสักหน่อยนะส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้วัดใจเชียร์มาดริดครับพวกเขาไม่เหลือถ้วยให้ต้องลุ้นแล้วนอกจากโคป้านะครับเดเรนะนัดชิงชนะเลิศเอลกลาซิโกกับบาซ่าส่วนยูฟ่าตกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องมาเน้นถ้วยนี้แหละครับนะสำหรับถ้วยลีกนะอย่างลาลิก้านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ดูเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับพวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีน่าจะคว่ำทางด้านของแอตเลติกบิลเบาได้ไปเชียร์มาดริดครับ 0.5-1 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนนะครับวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนคู่แรกนะครับให้ไปเชียร์อาร์เซนอลครับคู่ที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่3เชลซีครับ4เลสเตอร์ซิตี้5บรูเซียดอร์ทมุนด์6เอซีมิลานแล้วก็7เรอัลมาดริดนะครับนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนนี้ชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์หรือว่าแนวทางที่เฉียบมอบให้น่าจะเพิ่มการตัดสินใจของพี่ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากเข้ามาในกลุ่มเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบมีของรางวัลให้มากมายรวมถึงเสื้อสวยๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมนะครับอีกหลากหลายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้เสียอะไรด้วยมาเอาแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีกันไปนะครับแล้วก็ผลงานดูได้จากช่วงต้นคลิปเลยนะลุงเฉียบก็มีให้เห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นเข้ามาได้เลยนะครับที่ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันนะครับก็ใครนะครับอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ